วันนี้ค่อยชั่วนะ ฉันแล้วค่อยละเอียด ทุกวันทั้งจัดอาหารยังไม่เสร็จแล้วเหยียดเหยียดฉันก็ไม่เสร็จเหยียด วันนี้ฉันเสร็จ เรียบร้อยอะไรเรียบร้อยแล้ว มันยังไม่เหยียดจะจับดึงออก เขาจะ มันดีขึ้นทุกวันความหมายว่างั้น มันค่อยดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นทุกวัน ระยะนี้ไม่ได้ไป ไม่เอาของไปโรงพยาบาล ต่างๆนี่พัก เพราะธาตุขันธ์มันเพียบมากเลยพัก ไปส่งอาหารตามโรงพยาบาลต่างๆระยะนี้พักพักพัก รู้สึกว่า มันอ่อนมากธาตุขันธ์ของเราเดี๋ยวนี้ค่อยเริ่มดีขึ้นนะ รู้สึกว่าค่อยดีขึ้นดีขึ้นนะตามส่วนร่างกาย ต่างๆนี่ก็ ค่อยดีขึ้นดีขึ้น 8:45 ลืมถามเขา ครัวไม่ทราบว่ามีพระเท่าไหร่ตามธรรมดาเขาไปส่งของ กลับมา เขาจะมาบอกนี่เงียบเลย ครัวนี่มัน มีพระ ดูท่านจะตั้งจุดศูนย์กลางเอาไว้ว่าประมาณ30 องค์ เพราะมันมี สูงบ้างต่ำบ้างอยู่ในจุดศูนย์30 องค์นะเช่น35หรือ40บ้าง27 28บ้างอะไรอีก ทำเลนี่ดีมากนะที่ภูวัวก็เลยได้เป็นสำนักขึ้น แน่นหนามั่นคงก็ว่าได้แล้วเดี๋ยวนี้ แรกๆจริงๆท่านอาจารย์ฟั่นท่าน เที่ยวธุดงค์ผ่านมาที่นั่น มาพักที่นั่นมันก็พักไม่ได้แล้ว เพราะไม่มีที่โคจรบิณฑบาต พักได้นิดเดียวท่านก็จะออกแล้วหลังมานี่ท่านอุทัยก็เลยไปอยู่ที่นั่น สถานที่อยู่นั่นมี หมู่บ้าน 3-4 หลังคาเรือนได้อาศัยเขาอยู่ เขาก็อดอยาก ท่านก็อดอยาก ท่านอดอยากขาดแคลนทางด้านธรรมะ เขาอดอยากขาดแคลนทางอาหารบริโภคแล้วอยู่ด้วยกันได้นะล่ะ ได้ยินมานานอยู่ ใครต่อใครมาเล่าให้ฟัง เราเลย หาโอกาสจนได้ละ เข้าไปอยู่จริง คือตั้งหน้าไปอยู่ อาจารย์นี่รู้สึกว่าร่ำลือกันในวงกรรมฐานว่างั้น คือวงกรรมฐานร่ำลือกันว่าที่ไหนที่ไหนมาพูดกันแล้ว สู้ภูวัวไม่ได้ว่างั้น ภูวัวเด่นแต่ ขาดอาหาร โคจรบิณฑบาตสถานที่ไม่มี ที่เหมาะสมมากที่สุดว่า แต่ก่อนเราก็ไปหาไปไม่ได้ไปพักที่นั่น เราไปเที่ยวกรรมฐานโดยลำพังเราไปแถวนั้น หากไม่ตั้งใจพักจริงๆพศเท่าไหร่นะการที่เราเที่ยวอยู่ทาง ภูสิงห์ภูวัว ตรงสีชมพู เนี่ย สถานที่ เป็นป่าเป็นเขา สัตว์เนื้อเสือ ร้ายถุงมากเดี๋ยว เราเคยเที่ยวทางนั้นเราก็ไปองค์เดียวเรานั่นแหละ เพราะนิสัยเราเป็น <coughs> อย่างนั้นนิสัยอาภัพ ไปที่ไหนมีแต่องค์เดียวนะเรา หมู่เพื่อนไม่ค่อยมี เรียกว่าเป็นพระอาภัพไปที่ไหนมีแต่องค์เดียวองค์เดียวองค์เดียว ไปเที่ยวแถวนั้น แต่ก็ไม่เข้าไปพักจุดที่ท่านอุทัยพัก พอได้โอกาสยัง ตั้งหน้าตั้งตาไปดูเลย พอไปลงรถปั๊บก็เข้าเลย เข้าไปเที่ยวซอกแซก โอ้ยกว้างขวางมากเดี๋ยวเราไปหาดูจุดที่สำคัญสำคัญ คือ ที่เป็นหินยานก็ หินยานกลางแจ้งเลยกลางคืนเดินจงกรมได้สบาย กลางคืน ถ้ากลางวันก็เป็นป่า มันมี อยู่ในป่าเสียกลางคืนออกมาเดินจงกรมนี้ก็ได้ เรียกว่าหายาก ที่จะเหมือนที่นั่นเพราะเราตั้งใจไปดูจริงๆพาไปที่ไหนไปดูจนเป็นที่ลงใจ ทุกอย่าง การที่ร่ำลือมานั้นถูกต้องแล้ว มาก็ตอนนั้นกับท่านอุทัยอยู่นั้น มีพระ 2-3 องค์ <laughs> มันไปอยู่ที่นั่น มีพระ 2-3 องค์ อยู่มากกว่านั้นไม่ได้เพราะไม่มีชื่อโคจรบิณฑบาต ไปดูหมดแล้วก็มาก็มาพูดตกลงกันเลย ให้ท่านอุทัยนี้ท่านตั้งใจบัดนี้ต่อไป คือสถานที่นี่เป็นสถานที่เหมาะสมมากสำหรับเพาะอรรถเพาะธรรม มรรคผลนิพพานจะไม่หนีจากนี้ไปได้เลย บอกว่าชั้นเอกแล้วว่างี้เลย มันตั้งแต่นี้ต่อไป ท่านจะรับพระสักเท่าไหร่ เอารับได้ไม่อั้นนะบอกเลยนะ บอกถึงวันนะเอารับว่างั้นเลยนะคือพูดอย่างเด็ดเลย เอาพ่อจะรับเลี้ยงว่างั้นเลย ถ้าท่านตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจริงให้ท่านมา จะมีกี่องค์ก็ตามเพราะทำเลนี้กว้างขวางมากที่สุด ให้ท่านมา ท่านผู้ตั้งใจปฏิบัติ เพื่อมรรคเพื่อผลจริงๆให้มา ให้ท่านรับไว้เลยนะว่า ผมจะเป็นผู้ส่งเสียอาหาร มีเท่าไรท่านจะมากี่องค์เอาท่านเห็นต้องควรที่จะรับไว้ได้เท่าไรให้ท่านรับเลย สำหรับผู้ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่ผู้ที่ปฏิบัติโกโลโสให้ไล่ลงภูเขาให้หมด อย่าให้มันหนักภูเขาลูกนี้เด็ดทั้งสองเลย ตั้งแต่บัดนั้นเลยนะ เราก็ส่งตามนั่นเลย ไม่ลดละมือเขียนมือลบตลอดถ้ามา จำนวนมากๆก็มีท่านไปเที่ยวไปดู แบบ ท่านก็คงจะเกรงใจ เจ้าของถิ่นนั่นแหละ เพราะเจ้าของถิ่นก็มาเกี่ยวกับเราท่านก็ต้องเกรงใจอยู่โดยดีว่าเราเป็นผู้ส่งเสีย บางทีถึง50ก็มีจะอยู่ไม่นานท่านไปชั่วระยะ ส่วนมากจะอยู่ใน30กว่า30กว่าทุกวันนี้เป็นอย่างนั้นตลอดมา เรารับตั้งแต่นั้นมาได้20กว่าปีแล้วนะ รับเลี้ยงจริงๆไม่ได้พูดเล่นๆนะ ถึงวันจวนสิ้นเดือนจวนสิ้นเดือนวันเสาร์วันที่26 27 28ในย่านนี้แหละ ให้เขาไปส่งอาหาร เราสั่งเสียเรียบร้อยทุกอย่าง คำนวณพระ เดี๋ยวเราก็สั่งเสีย ให้เขาจัดอาหารให้พอแล้วอาหาร บอกว่าให้ดีเลย เอาเต็มเหนียวตั้งแต่บัดนั้นมาจนกระทั่งบัดนี้แล้ว สถานที่นั้นจึงเหมาะสม และมีขีดเส้นตายด้วย เราเป็นผู้อุปถัมภ์อุปถากไปบังคับพระเลยที่ <laughs> อุปถากทั้งหลายไม่บังคับพระนะแต่อุปถากอิตาบัวนี่บังคับพระ <laughs> เข้าใจไหม ไป สถานที่นี้ไม่ต้องยุ่งนั่นใครจะมาส่งเสียอาหารการกินที่ไหนไม่อะไรก็ตามอย่ามาตั้งโรงครัวให้เป็นสถานที่วุ่นวายสถานที่นี้เป็นอันขาดนู่นเอาขนาดนะ มีเฉพาะญาติโยมที่เขามาอยู่ ที่เขามีบ้านเรือนอยู่นั้นมาทำอาหาร ให้ตอนเช้าเท่านั้นพอกับประชาชนที่เขามาจากทางไกลเขามาพักชั่วกาลเวลานั้นเป็นอีกประเภทหนึ่ง แต่ที่จะมาตั้งสำนักให้เป็น ของเกิดที่หานี่ห้ามเด็ดขาดเลยเราบอก สถานที่นี้เราจะเพาะอาจเพาะทำเราว่างั้น ท่านก็ปฏิบัติตามนั้นโดยตลอดเหมือนกันนะ ตลอดมาจนกระทั่งทุกวันนี้ พระเณรจึงอยู่พระสุขสบายเทปนี่ส่วนมากเป็นของเราอยู่นั่นเต็มไปหมดแล้วแหละ ส่วนมากมีแต่ธรรมะท่าน แกงหม้อเล็กหม้อจิ๋วหม้อเล็กหม้อจิ๋วทั้งนั้น ตอนตกค่ำมานี่6 โมงกว่าแล้ว เริ่มมืดละท่านก็ต่างองค์ต่างมาจากที่ต่างๆอยู่ลึกๆไกลๆกันนะไม่ใช่ใกล้ๆกันนะ ท่านก็มารวมกันที่ศาลาหลังนั้น แล้วก็เอาเทปตั้งตึกลงเทปเปิดขึ้นท่านก็นั่งสมาธิฟัง อย่างนี้เป็นประจำทุกวันทุกวันนะ อย่างน้อยวันละหนึ่งกัน มากกว่านั้นแล้วใครจะลุกไปไหนก็ไปได้ไปสบาย แล้วก็ผู้ที่จะนั่งภาวนาต่อก็ต่อกันไปเลยอย่างนั้นเป็นประจำประจำจนกระทั่งทุกวันนี้ เราคอยสอดส่องตลอด คือเราทำอะไรเราทำจริงๆไม่ได้ทำเล่นนะ อย่างที่นี่ก็เรียกว่าเราไปดูพระถากเราเป็นเจ้าอำนาจ <laughs> อยู่ในนั้นหมด ชี้ขาดไว้เลยเดียวเคลื่อนไม่ได้บอกนั่นเลยถ้าเคลื่อนผมยกทัพหนีเลยบอกนั่นนะบอกโกงๆอย่างนี้ด้วยถ้ามาเหลวไหลผมเห็นไม่ได้นะบอก สถานที่เหมาะสมแล้วอย่ามาขี้ราดตามนี้ไม่ได้ป่ะเอาอย่างนั้นเลย นี่เราพูดถึงสถานที่เหมาะสมในครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าทรงยกเป็นเอกเลยอย่างนี้ชั้นเอก ชั้นเอกอุเดียว ลุกมูลเสนาสนัง นิสาจะปปชาตัต เตยาวชีวังอุซาโหกรณีโย นี่คือพระโอวาทที่พระพุทธเจ้าจะประทานให้พระทุกองค์ ไม่มีเว้นนอกจากพระแหวกแนวนั้นเป็นอีกประเภทหนึ่งนะ พระอยู่ในโอวาทพระพุทธเจ้าเนี่ยองค์ไหนบวชมาเสร็จนี้อุปัชฌาย์จะต้องนี่เป็นมาจากพระพุทธเจ้าสอนข้อนี้เป็นที่หนึ่งจากนั้นก็ปิณิยาโล บิณฑบาตด้วยกำลังปีแข้งเท่านั้น แล้วก็ให้อยู่ในบรรพชาวัตบทแล้วนี่แปลออกตามที่ว่าลุกขมูลเสนาสนังลุกขมูลก็คือร่มไม้ เป็นสถานที่อยู่เสนาสนัง แล้วก็ นั้นลุกไปบรรพชาวัตบทแล้วให้เธอทั้งหลายไปอยู่ตามลุกขมูลร่มไม้ในป่าในเขาตามถ้ำเงื้อมผาป่าช้าป่าโลกชัก ซึ่งเป็นที่สถานที่เหมาะสมกับการประกอบความเพียร แล้วก็ให้มากันพยายามอยู่และบำเพ็ญอย่างนี้ตลอดชีวิตเถิดนั่นพระโอวาทข้อนี้ชี้ขาดอย่างเด็ดทีเดียว นี่ละพุทธศาสนาของเราจึงเป็นสกุลของป่าล้วนๆนี่เป็นอันดับแรกเลยเอกเลย ตั้งแต่นั้นมาจนกระทั่งทุกวันนี้เพราะฉะนั้นพระจึงต้องอยู่ในป่าในเขาตามพระโอวาทซึ่งเป็นหลักใหญ่ของศาสนา ปฏิบัติกันตลอดมาจนถึงสร้างทุกวันนี้ นี่เราเรียกว่าเป็นชั้นเอก ของศาสนาของผู้ปฏิบัติศีลธรรมชอบอยู่ในสถานที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนทรงชี้บอกเข้าไปเลยนะ ทรงชี้ บอกเข้าไปในที่เช่นนั้นไม่ได้บอกว่าให้ไปอยู่ตามตลาดลาดเลที่มีกระดูกหมูกระดูกวัวชุมๆนะท่านไม่เห็นบอกนี่นะ ท่านบอกเขาในป่าในเขาว่าอย่างนั้นนี่โอวาทว่าไง ก็ยันกันอยู่อย่างนี้ใครจะมาทำลายศาสนาถ้าทำลายอันนี้แล้วทำลายศาสนาทันทีหมด ไม่มีอะไรเหลือหมดศาสนาหมด ศาสนาหมด ถ้าลงทำลายอันนี้ได้แล้ว ไม่มีอะไรเป็นความหมายเลยนะ ศาสนา พุทธของเรานี่คือถือนี่เป็นรากฐานสำคัญที่พระเจ้าประสงค์ซึ่งเป็นแนวหน้าของประชาชนจะต้องดำเนินตามนี้ทีเดียว ส่วนบ้านนั้นก็ท่านอนุโลมไปเฉยนะ ป่านี้บอกชัดเจนอย่างนี้นี่บอกให้ชัดตามหลักคัมภีร์วินัยมา ท่านบอกชัดเจนชี้ขาดก็ไปเลยทีเดียว ยังอุตส่าห์อยู่และบำเพ็ญ ในสถานที่ฉะนั้นตลอดชีวิตเถิดนู่นน่ะของเล่นมาอะไรยาวชีวังอุซาโหกรณิโยอุตสาห์พยายาม อุซาโหกรณิโยเป็นจิตที่ควรแก่สมณะ เพศอย่างยิ่งแล้ว จงอุตส่าห์พยายามอยู่และบำเพ็ญในสถานที่เช่นนั้นตลอดชีวิตเถิดนั่น อันนั้นก็บอกต่อไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยขึ้นต้นกับ ร่มไม้ในป่าในเขาไปเลยล่ะ พระท่านจึงต้องอยู่อย่างนั้น เป็นชีวิตใจและพระเหล่านี้แหละเป็นผู้จะทรงอรรถทรงธรรมทรงมรรคผลนิพพาน พูดให้ยันเลยเพราะสวากขาตธรรมตัดไว้ในจุดนี้ ตลาดแห่งมรรคผลนิพพานอยู่จุดนี้อย่าไปจุดอื่นความหมายว่างั้น ให้ลงในจุดนี้นะถ้าออกจากนี้แล้วแล้วเหเล่ร่อนไม่มีจุดหมายปลายทางเลอะเลอะเทอะเทอะไปหมดถ้าออกจากพระโอวาทจุดสำคัญที่ประทานให้แล้วตั้งแต่วันบวชพระทุกองค์ ไม่มีแม้องค์เดียวตามพระโอวาทนี่พอบวชเสร็จต้องอุปัชฌาย์ต้องสอนทันทีเลยนี่ สอนอย่างนี้อุปัชฌาย์จะไม่ชอบป่าชอบเขาอย่างไรก็ตามต้องสอน อุปัชฌาย์ต้องสอนถ้าผิดจากนี้อุปัชฌาย์ผิดปลดจากอุปัชฌาย์นั่น ผิดการแนะนำสั่งสอนสัตทิงวิหารีผู้บวชกับตนเองทำไมไม่จริงๆไม่สอนตามหลักที่พระเจ้าทรงประทานให้แล้วนั่นต้องสอนอย่างนั้นสิเพราะฉะนั้นจึงต้องมีอย่างนี้ตลอดองค์ไหนก็ตามบวชในพุทธศาสนานี่ขึ้นลุกโมเสนาสตังทุกองค์ อุปัชฌาย์ทุกองค์จะต้องสอนอย่างนี้ด้วยกันมีข้อบังคับบีบไว้เลย แต่ผู้มันจะแหวกแนวนั้นอันนั้นมันมีอยู่ทั่วไปมันอาจมีอันนั้นนะแต่หลักตายตัวสอนอย่างนี้ แล้วก็อยู่ในป่าในเขาในป่าในเขาป่าคนกับป่าไม้มันต่างกันป่าคนป่ายุ่งยากป่าหมองวุ่นหยงยุ่งเหยิงวุ่นวายตลอดเวลา ป่าไม้ไม่มีอะไร ไปอยู่ในป่าในเขาที่ไหนสงบงบเงียบ กลางค่ำกลางคืนเสียงนกเสียงกาไปเสียไม่ใช่เสียงอันตรายเหมือนเสียงมนุษย์ เสียงมนุษย์นี่เสียงอันตรายเสียงเครื่องบรรลงบรรเลงบรรอะไรทุกอย่างของเสียงมนุษย์ทั้งนั้นออกยุ่งเหยิงวุ่นวายทำลายศาสนาซึ่งมีอยู่ในตัวเองให้ชิบหายไปปวงจนกระทั่งชาวพุทธเราก็ไม่มีศาสนาติดตัวเพราะไม่นำมาประดับเอาตั้งแต่สิ่งสกปรกรกรุงรังก็มาพอกพูน หมดทั้งตัวมองหาคนนี้เห็นที่ไหน เห็นแต่ของสกปรกเต็มตัวของพระของเณรของประชาชนชาวพุทธเราทั้งนั้นแหละไม่ได้เห็นของดิบของดีอะไรตามที่ทรงสั่งสอนไว้นี่นะศาสนาใดที่จะเอกยิ่งกว่าพุทธศาสนาเราพูดจริงๆขึ้นเวทีลงมาแล้วจึงมาเทศสอนประชาชนเทศอย่างไม่ใช่พระทานซะด้วยเราพูดจริงๆอย่างนี้แหละ ในหัวใจมันได้ เปิดโล่งออกมาหมดแล้วจากลุกมูลเสนาสนังนี่ นี่ละบวชแล้วไปอยู่อย่างนี้นะ ไม่ได้เปิดขึ้นจากนี้แล้วธรรมะเปิดขึ้นจากป่านี่ด้วยลุกมูลเสนาสนังคือป่าเปิดขึ้นจากนั้นนะบำเพ็ญสมณธรรม สติก็ดีปัญญาก็ดีตาหูจมูกลิ้นกาย ขยับออกไปทางไหนมีสติปัญญารอบตัวรอบตัวรอบตัว พินิจพิจารณาข้าศึกศัตรูมันออกจากสังขารความคิดความปรุงของตาหูจมูกลิ้นกายอยากรู้อยากเห็นอยากดูทุกอย่าง นี่เป็นความอยากของกิเลสทำตีคอยตีเอาไว้ตีเอาไว้สติตีเอาไว้ปัญญาตีเอาไว้ ความอดความทนตีเข้าไปความภาคความเพียรตีเข้าไปเพื่อระมัดระวังตนเองคนเราเมื่อได้ระมัดระวังอยู่ทุกวี่ทุกวันมันจะไม่ดีได้ยังไงก็บำรุงกันอยู่ทุกวันไม่ใช่ทำลายทุกวัน มันชิบหายได้ทำลายไม่มีเหลืออะไร เหลือแต่เถ้าแต่ถ่านถ้าปล่อยให้มันกิเลสทำลายถ้าปล่อยให้ทำเป็นผู้ทำลายกิเลสได้กิเลสหมอบราบจ้าขึ้นมาเลยนี่พระพุทธเจ้าพระสาวกท่านจ้าขึ้นมาด้วยทำปราบกิเลสตัวทำลายให้ เสร็จลงไปจากหัวใจไม่มีอะไรเหลือจึงว่าพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิแล้วสิ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะของชาวพุทธเรา นั่นนอกนั้นถือใครเป็นสรณะอะไรจะมาใหญ่ยิ่งกว่าพุทธศาสนาไม่มีอะไรใหญ่เพราะนั้นจึงจะมาตั้งกฎเกณฑ์อะไรไม่ได้ถ้าตั้งวันนี้เรียกว่ารื้อถอนชาวไทย หมดจากพุทธศาสนาจมลงในแดนนรกไปทันทีเลย นี่คือหัวใจของชาติไทยชาวพุทธเราคือพุทธศาสนาเคารพเทิดทูนสุดหัวใจเวลาจะตายเวลาจะหลับจะนอนก็หลับไปกับ การภาวนาอย่างนี้นี่ ชาวพุทธเราถือเป็นจิตเป็นใจจริงๆนี่นะสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งยั่วยวนเป็นสิ่งทำลายต้องปัดออกทั้งนั้น ก็ต้องดูแลเรื่องศาสนาเป็นหลักใหญ่ยิ่งกว่าอย่างอื่น เข้ามาครองหัวใจหัวใจก็ออกปกครองบ้านเมืองด้วยความเป็นธรรม ถ้าใจไม่มีธรรมใหญ่เท่าไรก็ใหญ่เหมือนกองขี้กองมูดกองคูถนั่นแหละกองใหญ่เท่าไรยิ่งเหม็นคลุ้งไปทั่วโลกดินแดน ถ้ามีธรรมเวลานั้นหอมหวนไปหมดนะ ธรรมจึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยบ้านเมืองที่จะปกครองให้เป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นเนื้อเป็นหนังจริงๆต้องมีธรรมเป็นเครื่องปกครองของผู้ใหญ่ผู้ปกครองบ้านเมือง ถ้าไม่มีอันนี้ปกครองเหลวไหลกันทั้งนั้นใครจะเก่งยิ่งกว่าศาสดาไม่มีในโลกนี้ นอกนั้นมีแต่คลังกิเลสทั้งนั้น มีแต่คลังส้วมคลังฐานขี้โลภขี้โกรธขี้หลงไม่ว่าขี้จะเรียกว่าอะไร มันอยู่ในหัวใจถ้าปล่อยมันออกเป็นพ่านเป็นส้วมเป็นฐานไปหมดไม่เลือกว่าสัตว์ว่าบุคคลเป็นไปด้วยกันทั้งนั้นของสกปรกติดตรงไหนเลอะไปหมด ไม่มีของดีอยู่ละถ้าลงในของชั่วเข้าไปที่ไหนแล้วเลอะไปหมด นี่จะทำไปที่ไหนก็สะอาดไปเรื่อยๆ นี่เราพูดถึงเรื่องการอยู่ในป่าของท่าน เป็นของเล็กน้อยเมื่อไหร่ผู้ทรงมรรคทรงผลและศาสนาแน่นหนามั่นคงมาอย่างนี้มาจากไหนไม่มาจากผู้อยู่ในป่ามาจากไหนล่ะ พระพุทธเจ้าเป็นพระองค์แรกพระสาวกเป็นลำดับลำดามา อยู่ในป่าในป่าในป่าทั้งนั้นสอนธรรมออกจากป่าเป็นกระจายไป ทั่วโลกดินแดนให้รับความสงบเย็นใจมีแต่ออกจากป่าของสาวกทั้งหลายที่เป็นอรหัตอรหันต์ทั้งนั้นละสอน ไม่ได้สอนเลอะเทอะเทอะนะ เรียนมาอย่างหนึ่งปฏิบัติอย่างหนึ่งสอนไปอย่างหนึ่งนั่น พระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติอย่างไรรู้อย่างไรเห็นยังไงสอนสัตว์โลกเป็นอย่างนั้น พระสาวกปฏิบัติตามพระพุทธเจ้ารู้อย่างไร สำเร็จมหาวิทยาลัยอยู่ในป่าเข้าใจไหมในครั้งปัจจุบันนี้เขาเรียกว่ามหาวิทยาลัยป่าบมหาวิทยาลัยนั้นมหาวิทยาลัยนี้เราก็ยกขึ้นที่มหาวิทยาลัยเรามีอยู่มหาวิทยาลัยอะไรใหญ่ยิ่งกว่ามหาวิทยาลัยของพระพุทธเจ้า มหาวิทยาลัยพระพุทธเจ้าคือมหาวิทยาลัยป่าล้วนๆเลยเดียว ไม่มีอะไรเข้ามาแทรกเลยนั่นมหาวิทยาลัยป่าพระพุทธเจ้าสำเร็จมาจากมหาวิทยาลัยป่าเพราะทรงบำเพ็ญอยู่ในป่าพระสงฆ์สาวกทั้งหลายสำเร็จอรหันต์ตั้งแต่โสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ออกจากป่าจากป่าจากป่าแทบทั้งนั้นมางั้นเลย เนี่ยท่านมาสั่งสอนสัตว์โลกให้ได้ลืมหูลืมตากันอยู่ทุกวันนี้ออกจากป่าทั้งนั้นนะไม่ได้ออกมาจากกระดูกหมูกระดูกงัวโผล่หน้าขึ้นมาเป็นหมูเป็นวัวเป็นสัตว์เป็นสาราสิงเป็นต่างๆเป็นของสกปรกโสมมเลอะเทอะกันทั่วโลกดินแดนเพราะเอาไปโปะกันอย่างนี้ไม่มีศาสนาพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาที่สะอาดสุดยอดแล้วให้พากันประพฤติปฏิบัติอย่าพากันย่ำยีตีแหลกศาสนาถ้าไม่อยากให้บ้านเมืองของเราล่มจมชิบหายลงไปทั้งที่มนุษย์ยังมีอยู่ในโลกแต่สัตว์ที่มันแฝงขึ้นกับมนุษย์นี่มันเต็มโลกนี่คือกิเลสความชั่วช้าละโมบมันพอกหัวมนุษย์เรา ให้ไม่รู้จักบาปจากบุญคุณโทษประโยชน์อะไรไม่มีทั้งนั้นนะมีแต่จะเอาให้ได้อย่างใจใหญ่เท่าไรก็ใหญ่กองมู่กองคูด มันไม่ได้ใหญ่กองศีลกองธรรมนะกองศีลกองธรรมนี่ใหญ่โตเท่าไรไม่มีคำว่าเฟ้อสง่างามไปหมดนั่น ถ้ากองของเลอะเทอะนี่กองมู่กองคูดมีเท่าไรเลอะไปหมด นี่ละกองของกิเลสตัณหาปล่อยให้มันเลอะเทอะเต็มบ้านเต็มเมืองไม่มีการยับยั้งกันบ้างแล้วโลกนี้ชิบหายได้นะ เปิดทางให้ทำ ชำระสิ่งที่สกปรกโสมมมันก็ค่อยสะอาดไปสะอาดไปกายวาจาสะอาดได้ด้วยกัน เพราะสกปรกก็เราเป็นคนทำสกปรกได้ทำให้สะอาดทำไมทำไม่ได้พระพุทธเจ้าก็เกิดในท่ามกลางแห่งความสกปรกคือขี้โลภขี้โกรธขี้หลงเหมือนกันจ้าขึ้นมาเป็นศาสดาเอกของโลกได้เพราะการชำระจิตใจบรรดาสาวกทั้งหลายไม่ใช่บริสุทธิ์มาตั้งแต่วันเกิด มีกิเลสตัณหาเต็มหัวใจเช่นเดียวกับเราแต่อาศัยท่านชำระซักฟอกอยู่ไม่หยุดไม่ถอยก็กลายเป็นสารนาถชั้นเอกของพวกเราของโลกทั้งหลายได้กราบไหว้บูชามาจนกระทั่งทุกวันนี้เพราะการชำระนั้นแหละ การบำรุงรักษาพากันจำเอานะ วันนี้พูดถึงเรื่องป่าก็เลยไปใหญ่กันใหญ่เลย นี่พูดถึงเรื่องป่าที่เราไปส่งเราส่งจริงเราอยากส่งเสริมผู้ <clears throat> ตั้งใจปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลไอ้ตั้งใจเพื่อเลอะเทอะมันเต็มบ้านเต็มเมืองทั้งเขาทั้งเราไปต้องหาที่ไหนหาในตัวของเราเต็มตัวแล้ว มันจะไปหาไปจ่ายตลาดที่ไหนความชั่วเต็มอยู่กับทุกคนไม่จำเป็นต้องมีตลาดจ่ายกันความชั่วมันมีอยู่ทุกคนแต่ความดีนี่ลำบากนะ หามาแต่จะได้แต่ละครั้งละคราวแทบเป็นแทบตายดังพุทธเจ้าสลดสามหนเห็นไหมล่ะนั่นนะ นั่นก็จะได้ความดีมาบรรดาสาวกทั้งหลายบางองค์ฝ่าเท้าแตกบางองค์ศี ตาแตกไม่ยอมถอย หมอเขาให้นอนหยอดยาไม่หยอดไม่นอน เราตั้งสัจจะอธิษฐานแล้ว ในภายใน3 เดือนเราไม่นอน เอาเป็นก็เป็นถ้าท่านไม่นอนตาท่านก็บอดบอดก็บอดนั่นท่านไม่ว่านะ ศาสนีก็ พอตาข้างนอกบอดตาข้างในจ้าขึ้นมาเป็นจักขุบาลขึ้นมาสารนังกระฉามีพวกเราเห็นไหมนั่นผู้ประกอบความภาคเพียรจนฝ่าเท้าแตกใครเคยเห็นไหมฝ่าเท้าแตกประกอบความภาคเพียรไปที่ไหนมันเห็นตั้งแต่หมอนแตกเสื่อแตกเสื่อขาดเต็มวัดเต็มวาเต็มไปที่ไหนเห็นแต่ก้มหน้าก้มตาทำอะไร ปะเสื่อปะหมอนมันเป็นอะไรหรือเปล่านอนทับมันจนแตกฟังจริงมันเห็นแต่อย่างนั้นนะพวกเรา หมอนเขากับหมอนเรามันก็อันเดียวกันอย่าไปดูหมอนน้องตาบัวนะไปหาดูหมอนอื่นหมอนตัวอย่าไปแตะแล้วไม่ได้นะ <laughs> จะไปเจออะไรก็ไปอีกอ่ะเข้าใจ ไม่ให้ไปเจอหมอนเรา เอาละตอนนั้นแหละวันนี้เชื่อตอนนั้นแหละนะ ทางภาวนาเราภาวนาหมอนแตกก็แตกไปเรื่อยเหมือนกันเราก็ไม่ถอย <laughs> หมดแล้วนะ เอามีอะไรเอาเข้ามาต่อไปนี้จะให้ศีลให้พร นี่อย่างนี้พระเราก็เอามาอย่างนี้แหละเห็นไหมล่ะมีไหมมีวินัยไหมนั่นดูเอาดิ ให้พระวินัย ไม่ได้เทศตรงนั้นก็เทศอยู่อย่างนี้เห็นไหมเนี่ยนี่เทศนี้ออกทั่วประเทศ ออกทั่วโลกด้วยนี่ตอนเช้าปั๊บที่เข้านั้นออกเลย นี่ออกทั่วโลกนะเนี่ยเทศอย่างนี้ออกทั่วโลกนะ